สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเราแล้วก็ไปพี่น้อง ไปสอบถามมึงนะพี่น้องเนาะเราชมบรรยากาศ ว่าเช้ามื้อนี้เขาจะซื้อขายกันแบบใด ราคาอยู่ตลาดโคกเจริญมันสิ เป็นราคาได้มื้อนี้ เดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะ ชมบรรยากาศพี่น้อง หอยเน็ต7 ตัว 45,000
แม่น
ใช่ล่ะ
1 2 3 4 5 6 7
ป้า7 ตัว 45,000ว่าสั่นพี่น้อง
7ตัว 45,000
อันใหญ่ๆนี่แยกบ่นี่
แยกครับ21โอ้25 3ตัว25
สามตัว25
ครับ พวกตัวที่สามบักเครื่องใหญ่ๆพวก
บ่ ใส่บักเคิกใหญ่ๆเจ้า
เนี่ย ทึกเลยเนี่ย
โอ้นี่บ่
25
25ว่าสั่นพี่น้อง
ตัว
สามตัว
สี่ตัวนี่เศร้าเดียว
สามตัว25นี่พี่น้อง
ไม่ใช่ประเทศไทยผู้ใดอยากขายก็อย่าเฝ้านะครับอย่าเฝ้าโทรมาเด้อ
สามตัว 25ว่ามีหูตัวหนึ่งพี่น้องมีหูตัวหนึ่ง
โทรมาบ่
มีสายหูตัวหนึ่ง
ตากแดดได้ขึ้นปัน สิ้นแห้งใครเราบอก
พี่น้อง ของหอยเน็ต25ว่าตีสามตัว
เศร้าหาครับ
สามตัวนี่25,000พี่น้อง แม่นี่สูง140พุ่นเด้อแม่แดงของอยู่กลางพี่น้อง สายหูน
บ่แย่
อันนี้เท่าไดก่อนนี่
เศร้าหนึ่งครับ
ฟังนี่วันนี้21ว่าสันพี่น้อง20,000 สี่ตัว20,000 สองคม
สี่ตัว 20,000พวกบักใหญ่เลย
แม่ลูก
บ่ พวกบักใหญ่เลยว่าซั่นน่ะ พวกบักใหญ่ พวกบักใหญ่
20,000ป้าพี่น้อง
บ่เลี้ยงเวลานี่สิเลี้ยงเวลาใด
แม่ลูกเด้อสองคมพี่น้อง ถ้าแม่นี่บ่แม่นมันท้องพร้อมบ่ห้อยเน็ต
ท้อง9 เดือนแล้วครับ
ท้องก็ <laughs>
3 วัน
โอ้ย มาขอเบอร์ติดต่อ
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907สนใจโทรหาหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีได้จักโล
100 เมตร
100 เมตร
100 เมตรคือเอา
บ่พอโลเด้อพี่น้องส่งได้100 เมตรพะนะ
ส่งฟรี100 เมตร
<laughs> ส่งฟรี100 เมตรนี่พี่น้อง
ซื้อกับฟ้าซื้อได้ผมเอาข้ามน้ำข้ามประเทศไปได้นี่
บ่เฮ้ยเบิ่งแต่หมวกโลดพี่น้อง
เอาข้ามทางเรือได้บัดนี่
สังเกตโลด
ไปขายเวียดนามนี่เบิ่งเอาได้นี่ ผมละ19,000เด้อ
<laughs> เอาผู้ใดสนใจให้โทรหาหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาก็เอาทั้งคู่มาลดนะ เอาตัวเดียวก็เอา12,000มันแถมแม่มันไปน้ำ แถมแม่มัน มีหยัง
แม่มันคือมันท้องนี่แหละมัน
ผู้เด้อผู้ก็เห็นอยู่ผู้สี่ตัวหนึงอยู่ผู้12
มันถือคักหลายนะ
<laughs>
มี15มาเลยบ่
หาซื้อมันถึงไปนี่นะ
แม่นบ่
บ่ได้เอากล้วยมาได้มื้อนี้
บ่หารอเลยอย่างเดียวแม่นบ่
หมู่เขาก็ให้16 17อยู่
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง
15มา
เปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวัน อังคารพี่น้องสองมื้อเด้อ ตลาดโคกเจริญเปิดอยู่สองมื้อพี่น้อง
ตัดไปนี่ไปฮอดปีหน้ากูสิเบิดบ่ล่ะ หญ้าไปหญ้าลูซี่หรอวะ
นี่ บ่ เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดอยู่ตัวละ14จ้ะ
เปิดไว้ตัวละ14,000พี่น้องนี่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ แขนพี่น้องเด้อเนื้อหนัง ปวดอ้วนตัดตันเลยพี่น้อง
เนื้อแน่นๆเลย
มันก็ไปบ่ได้เอาตัวช่วยเอาตัวเดียว
ตัวละ
14จ้ะ
14ลดได้ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้เด้อ14เปิดไว้ตัวละ14,000พี่น้องนี่ นี่ตัวผู้ตัวผู้ทั้งคู่เด้อพี่น้องเด้อ ของหอยของหอยเจเนาะ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
086
086
281
281
1739
1739สนใจโทรหาหอยเจได้เลยเด้อจ้า ตัวผู้อ้วนๆพี่น้อง ราคากับพอฟัง ดีค่ะได้หยังมามื้อนี่
โอ้ได้ของถือมากครับนี่
ป้ามันถือคักปานมันบอก
คือคักอีนี้เขาเจ้าตัวละหมื่นหนึ่งมึงคุณอ่ะ
แล้วก็แม่น
แม่น
ตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไป11,500
เปิดไป11,500พี่น้องมึงดูตัวบักไง สูงอยู่ประมาณ130บวกคุณนี่พี่น้อง ตัวบักไง เป็นงัวแม่นาง งามๆพี่น้องตัวผู้นี่เด้บัดนี้
กูนี่ได้ละ11,500นะ
ไล่ละ11ไล่ละ1,500ต้องมี500ได้พี่น้อง ต่อรองได้แม่นบ่
ต่อได้เล็กน้อย
ต่อได้เลขหน่อยพี่น้อง
11,500
11,500
แต่เขาเจ้าให้มือนึงงาน
สิบเท่าไรก็คือตัวนี้คือตัวผู้นี่คือสิบเท่าไร
ตัวละ11,500
11,500ทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ต่อรองได้ว่าซั่น จับบายได้
จับได้เบิดทุกตัวงัว
ของหอย
หอยโลดลมเย็น
ว่าได้ถามกันนัดเดียวนึงพี่น้อง
ลืมกันไว้ขนาดเนาะ
ของหอยโลดดงเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
098
098
440
440
0821
0821สนใจโทรหาหอยโลดดงเย็นได้เลยเด้อจ้า ตัวละ11,500ว่าซั่นพี่น้อง นี่คักอยู่เด้ อันอยู่เทิงรถเดินเท่าใดของ
ที่เป็นหาร้อยที่กันเบิดนั่นแหละ
อีหลีนี่
แมน
ใหญ่เนาะ
ฮะ
11,500คือกันว่าซั่นเพิ่นได้มาสามตัวพี่น้อง ผู้สองแม่หนึ่งสนใจโทรหาหอยโลดได้เลยเด้อจ้า ตัวแม่น่ะเพิ่นบ่เอาลงอยู่เทิงรถพี่น้อง ฝนตก บ้าคักคักคัก
เวียดนามมาขายง่วยไทยได้ป่ะ
บ้า
โอ้ยอย่าขายอย่าหอย
เอาเงินก็ยัดใส่ถุงละบาทนี่
ไปไปไปเจ้าจะไล่ดูเจ้าสิบ่ซื้อหอยขาย ขายทำกับไปรถ
ลงค่าล้มมาไงเน็ตอีกแล้วมึง
ของไผล่ะแม่ลูกนี่ตัวแม่ลูกหรือของไผล่ะ
แกมาอันยังบ่กล้า
โอ้ของหอยปาม
มืดอยู่หญ้าก็ว่าเฮาสิปลูกหญ้าเฮาสิตัด
เอาหอยพันธุ์ได้ยังมา
บ่ได้เด้อ
บ่ได้บ่มารอติ
เออรอได้ง่วยเขา
หอยปามจะเปิดเท่าใดล่ะนี่ของเจ้านี่
นี่บ่ครับ
จ้า
ก็ได้19แม่ลูก
แม่ลูก
ครับ
19,000
มองเอารถ
19,000เนาะ
แม่นครับ
นี่มองเอาว่าซั่นพี่น้อง เอาบ่ให้ต่อเลยติ
ตัวก็เยือนเศร้าจักเศร้าหนึงนี่ล่ะ
อันนี้ห้องบ่ให้ต่อเด้อ
ครับ
ห้องมองขายเด้อพี่น้องเด้อ19ว่าซั่นแม่ลูกป้าดแม่สูง
เขา
ตัวบ่ไงแม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้19 19,000พี่น้องแม่นี่เด้
นี่ไหนว่าได้7,000
แม่นี่เปิดไว้7,000แน่ราคาถือของเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง7,000ว่าซั่น7,000ราคาบ่ฮอดหมื่นเนาะ บ่ฮอดหมื่นพี่น้องตัวแม่พร้อมได้ตัวผู้นี่แม่นบ่
ตัวผู้ของพ่อเจ้าครับ
บอกของเขาเจ้าติ ของหอยปามเด้อพี่น้องเด้อนี่ราคา7,000ก็มี แต่ว่าอันนี้สองตัว19,000นี่แยกบ่นี่
แยกก็ได้ครับ
แยกก็ได้
ครับผม
ลูกเพิ่นนี่เท่าไหร่
ลูกกัน6,000กว่าครับ
ลูกนี่6,000กว่าว่าซั่นพี่น้อง
แม่ก็13
แม่ก็13นี่พี่น้อง
แยกมันจะแพงหน่อย
เนาะ <laughs> ถ้าแยกเนาะถ้ายกไปทั้งสองนี่ก็สิถืกอยู่พี่น้อง เอาขอเบอร์ติดต่อ
061ครับ
061
643
643
2583
2583สนใจโทรหาหอยปามได้เลยเด้อจ้านี่ เพิ่น ราคาบ่ฮอดหมื่น ก็มี สนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้าน้องเดี๋ยวถามมึงว่าเถอะ
เอามาสองยังสอง
เปิดเท่าไหร่เนาะจ้านี่
บักขาวนี่บ่
จ้า
บักขาวเปิดไว้15ครับ
เปิดไว้15พี่น้องตัวสีขาวนี่
อ้วนตัน
ตัวผู้อ้วนตันพี่น้อง เบิ่งรถ 15,000เนาะ มึงชายรถพี่น้องแต่เอาไปคุ้นคือหยัง ต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อนาคตพอพัดก็ได้
อนาคตพอพันหน้าตารอพี่น้อง
ขายราคาเนื้อ
เพิ่นว่าเพิ่นขายราคาเนื้อได้นี่ตัวนี้เด้
แดงบักนั้น12ครับ
12
บักพอพันนะ เสื่องเป็นแล้วตัว
เออเสื่องเป็นแล้วว่านี่พี่น้อง ห้อยมาว่าเสื่องเป็นแล้วซั่น เปิดไว้12เนาะต่อรองได้คือกันเนาะจ้า
ครับ
ต่อรองได้คือกันพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
840
840
7055
7055สนใจโทรหาหอยเมาได้เลยๆจ้านี่ โอ้คักๆนี่พี่น้อง อนาคตพอพัน
ขายออกซื้อแล้ว
ตันตันล้วน
ติดบท
ออกโบด
ขายราคาเนื้อ
แต่ว่าเพิ่นขายราคาเนื้อเพิ่นว่า
ไปซื้อของว่าไปซื้อ
เอาสนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้า
400กว่าตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยังมา
จะส่องหน้าอะไรเขาจะทวงหนี้ค่ะ
เหรอ
ได้งัวมา3ตัวแม่ลูก 21,500ไปไทยได้ไปงานไปไทย
ใช่ล่ะ
ไม่ใช่ซื้อว่าแม่ละให้ได้นะ
21,500ว่าสั่นพี่น้อง
แม่ลูก
โคมสามแม่ลูก ลูกตัวผู้คือตัวแม่เรานี่
ลูกตัวแม่เบิร์ด
ลูกตัวแม่เบิดว่าสั่นพี่น้อง
ก็จะฟ้องกันแล้ว
กูพ่ออยู่นี่
พ่อ7,500
พี่น้อง ตัวแม่ทั้งสามเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกว่าสั่น เท่าใดก็คือ เท่าใดก็คือ เท่าใดก็คือ
21,500
21,500พี่น้อง
เขาให้5,000แล้ว
แม่ลูกลูกตัวแม่ทั้งสามตัวพี่น้อง 21,500ว่าสั่น
พันไป
เอาไว้นี่เรา
ค่ะงัว
หยาเนี่ย
4,500ขายอยู่บ่
มือนี่ได้พี่น้อง
เจ้านี่คักอีหลีเนี่ยแต่ละบาทนี่
ห้อย
ของหอยของหอยสติพี่น้อง
บอกว่าเขาไป5,000 6,000ยังขายบ่ได้ยุค
พี่น้องสดๆเลย
ซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันดอก
ต่อรองได้บ่คะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยว่าสั่นนายหอยเพิ่นว่าขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
0834823697 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ของหอยสติเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหานายหอยได้เลยจ้า
มันหลาย เพื่อนให้กัน ตลาดโคกเจริญสว่างแดนดินครับ ห้อยกระนังกอดเข้ากองจ้องแจ้งแจ้งครับ
ฝนกระตกดิ
ฝนกระตกน้ำกระท่วมว่าแม่น ยังแม่น้ำชีสงครามยื่นกระซื่นพุ่นผู้เพิ่นมาส้มนางยิ้มเปยเปยอยู่เพิ่นบ่ได้เดือดร้อนน้ำเขา
จื้นกะจื้น
ครับทั้งนี้ก็บ่ได้เดือดร้อนนะครับงัวก็เต็มตลาดคือเก่า ใช่ล่ะ โอ้ ทั้งพี่งัวก็เต็มตลาดครับ ยาวฮอดพุ่นแล้วครับ มาเด้อครับ พี่น้องมาเด้อครับ นี่เห็นบ่ นายห้างเพิ่นก็มาต่อถามกันแซวซะอยู่นี่ละนี่ นี่ก็สามตัว โคมแม่ลูกเด้อจ้า อันนี้ก็อาชีพนายฮ้อยก็น้ำแก้หนาวเพิ่นครับนี่ นี่เพิ่นก็มานั่งเฮ็ดอยู่ นั่งห้างครับ นั่งห้อยครับ นั่งห้อยก็มานั่งเฮ็ดเซเวอยู่นี่ล่ะ ครับ ลอตเตอรี่ก็ขายดับขายดีครับ มื้อนี้ขายดับขายดี
หกตัวร้อยก็มานะครับ หกตัวร้อย
หกตัวร้อยก็มา เพิ่นว่าหกตัวร้อยก็มาเด้อครับ นี่หกตัวร้อย อันนี้ก็ตามราคาตามสภาพครับ นี่ฝนตกก็จืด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 แห้งจืดคัก พุ่น เขมรก็เข้ามาเด้อครับเด้อ
ได้ละเขมร